รีวิวก๋วยเตี๋ยวห้อยขาวัดคู่สร้างอำเภอพระสมุทรเจดีย์ค่ะทุกคน
ร้านนี้เรามาเป็นครั้งแรกเลยนะคะ แต่จะบอกว่าชอบบรรยากาศร้านเขามากเลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ เรามาจากถนนสายในเส้นประชาอุทิศนะคะ เจอวัดคู่สร้างนะคะ สังเกตป้ายสีแดงๆให้ดีเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะทุกคนค่ะ พอเลี้ยวเข้ามาในซอยนะคะ ซอยก็แอบลึกนิดนึงนะคะ ตอนแรกก็งงๆว่ามาถูกทางหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะเริ่มเข้าไปลึกมากอ่ะแต่ไปมาสังเกตป้ายนี้ถึงแล้วค่ะ ห้อยขาวัดคู่สร้างนะจ๊ะ จอดรถนะคะ
จ๋า
แล้วก็เดินเข้ามาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีที่นั่งหลายโซนนะ จะนั่งเป็นกระท่อมนั่งห้อยขา นั่งเป็นโต๊ะอะไรก็ได้นะคะ นี่ อันนี้เป็นโซนของครัวนะคะ นี่ราคาก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ นี่โอ้โห เป็นไงอ่ะนี่เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งของเรากันนะคะ เราก็จะมานั่งห้อยขากันมุมนี้เลยค่ะ นี่อ่ะเจ้าบ้านมาต้อนรับแล้วทุกคนค่ะ สัตว์สงวนนะคะ ตัวเงินตัวทองนะคะ โอ้ยบรรยากาศธรรมชาติสุดๆ นั่งในป่าจากทานก๋วยเตี๋ยวห้อยขาไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เกี๊ยวปะเนาะนี่ แล้วก็จะมีที่นั่งอีกโซนหนึ่งตรงนั้นด้วย อยากนั่งตรงไหนก็เลือกเอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งมานะคะ เป็นไง ต้มยำอร่อยมีไข่ด้วย เลิศชอบมาก รสชาติดี ปรุงนิดหน่อยคือถูกใจถูกปากแล้วค่ะ นี่ แล้วก็สั่งมากินกาแฟดำนะคะ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยว นี่เส้นเล็กแบบแบนก็น่าทานมากๆเลยค่ะ เราชอบนะรสชาติถือว่าโอเคเลย อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูค่ะ ก็สั่งเพิ่มมานะคะ นี่ก่อนกลับก็ขอเติมลาเต้อีกนิดนึงนะคะ ต้องขับรถนะจ๊ะ ใครอยากไปนะ ลองดูนะบรรยากาศดีมากค่ะ